ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมหกแปดลาวพัฒนาออก ศูนย์ สาม เก้า สี่ ห้า หก ครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับเด้อพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับเก้าเน้นที่เจ็ด เจ็ดบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาเก้า ครับชุดวิ่นปูกับหกเจ็ดแปด สามสองสี่ ครับสี่เก้าเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา มือนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สี่กับหกเน้นที่หกพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ สี่ห้าหก ระวังศูนย์ ครับ งวดที่ผ่านมาระวังหาได้พี่น้องมาหาได้พี่น้องนี่ งวดนี้ระวังศูนย์นะครับ ครับส่วนปูจับคู่ให้พี่น้อง สี่สองแต่ว่าผมมีสองชุดวินพี่น้อง สี่หก สี่เจ็ด สี่ห้า ครับ หก หกสาม หกสอง หกหนึ่ง หกเก้านะครับ เน้นพี่น้อง สี่เจ็ด สี่ห้า หกสอง หกเก้านะครับ ครับเลขสามตัวพี่น้อง เก้าหกสาม หกสี่เก้า สี่ ห้า แปด สี่แปดสองนะครับ ครับเน้นพี่น้อง มีกันพร้อมนะพี่น้องเด้อกัน เก้าหนึ่ง หกแปดนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเอาขอให้เขาขอให้ปังอีกพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็สิเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะปูมันส่งมาให้นะครับ ครับสิบห้าตุลาคมหกแปดลาวพัฒนาวิ่งรูดสี่กับหกเน้นที่หกวินสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปด ระวังศูนย์ เน้นนะพี่น้องเนาะสี่เจ็ดสี่ห้า หกสองหกเก้าเนาะครับเนาะ ครับเลขในตารางปูนี่บ่พี่น้อง ไปกลับด้วยปู่ศรีสะเกษนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาก็ให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม